ครับ สวัสดีนะครับ สำหรับในห้องนี้นะครับก็ใช้จริงๆแล้วก็เป็นห้องทำดนตรีที่จะใช้ในการพากย์เสียงการ์ตูนหรือ ดนตรีเพื่อใช้ประกอบในสื่อในการนำเสนอต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะมีคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็โปรแกรมที่เราใช้ก็เป็นพวกโปรแกรม GarageBand ที่จะทำดนตรี ในการประกอบสิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็จะสามารถนะครับใช้ เครื่องอุปกรณ์นะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ จนกระทั่งถึงระบบเสียงที่มีอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะ ใช้ระบบเสียง 5.1 Channel ในการบันทึกเสียงนะครับทำให้ได้เสียงที่สมบูรณ์แล้วก็ทดสอบได้จริงๆครับในห้องนี้ก็ จะเข้าได้ประมาณ 2-3 คนนะครับต่อครั้งในการทำเรื่องเกี่ยวกับเสียงนั่นเองครับ